สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมือง Newcastle ประเทศอังกฤษนะครับส่วนวันนี้ผมนัดกับรุ่นน้องไว้หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขากันว่าชีวิตและการเติบโตในประเทศอังกฤษเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะไปเดินคุยเล่นกันในเมืองนะครับ
ได้ครับ
ให้ช่วยแบ่งปันประสบการณ์หน่อยว่าชีวิตที่นี่เป็นยังไงบ้างก็อยู่มากี่ปีแล้วนะ
10 ปีครับ
มาปีอะไรจำได้ไหม
2012
2012 ตอนอยู่เมืองไทยอยู่จังหวัดอะไรนะครับ
เป็นคนแปดริ้วครับเป็นคนฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเดี๋ยวเรารีบออกไปกันดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้มืดเร็ว เดี๋ยวเราจะพูดคุยถึงชีวิตก่อนหน้านี้กับการมาอยู่ที่อังกฤษ ตอนนี้อยู่อังกฤษมากี่ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วครับ
10 ปีตอนมาถึงวันแรกรู้สึกไงบ้าง
หิมะตกพอดีเลยวันแรก
ตกเดือนอะไรครับ
ช่วง September ครับ September วันที่16
ปีอะไรจำได้ไหม
12ฮะ2012
ภาษาเป็นไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นภาษาไม่แข็งครับผมพอสื่อสารได้แต่ไม่ได้เก่งไม่ได้อ่านเป็นหรืออะไรอย่างนี้
แล้วชีวิตวัยเด็กไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างมี
เป็นคนไทยเอเชียคนเดียว ในโรงเรียน ซึ่งมันแตกต่างได้พี่เคยเรียนกับเพื่อนคนไทย แต่ทีนี้เป็นฝรั่งล้วน เป็นคนเอเชียที่ไม่ใช่ คนไทยมันก็จะฟังยากนิดนึงสำเนียงแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เคยโดนเหยียดเอเชียไหมครับตอนไปโรงเรียน
ก็ตอนไปโรงเรียนไม่เคยครับเคยโดนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นพี่มาแกล้งเราก็คิดบัญชีไปแล้ว
ชีวิตเด็กที่นี่ก็จะต้องทำงานพาร์ทไทม์นะ
<laughs> ใช่ครับผมทำ
จะแตกต่างจากประเทศไทย
พาสไทม์ตั้งแต่อายุ16
ร้านแรกทำร้านอะไรครับ
ร้านอาหารไทยครับ
ร้านอาหารไทยที่นิวคาสเซิลไหม
ร้านมะละกอไม่ครับอยู่แถวๆบ้านแถวๆเวกฟิลด์ครับ
สมัยไปทำงานตอนเด็กๆทำสัปดาห์ละกี่ชั่วโมง
ศุกร์เสาร์อะพี่ศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์ วันละกี่ชั่วโมงครับศุกร์เสาร์
ทำตั้งแต่5 โมงเย็นครับถึงปิดร้าน5 ทุ่มครับ
5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม
ก่อนจะถึงบ้านก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง
รายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นต่ำมากพี่
เท่าไหร่ชั่วโมงเท่าไหร่
ขั้นต่ำอยู่ที่ชั่วโมงละ4 ปอนด์4 ปอนด์กว่า
4 ปอนด์
4 ปอนด์กว่า
ยังมีอย่างนี้อีก
เมื่อสมัยแบบ7-8 ปีที่แล้ว
7-8 ปีที่แล้ว
เยอะเลย
เยอะมาก ตอนนี้ทำงานที่ครัวไทยนะครับ
ครับผมร้านแซบครับ
ตอนนี้เป็น
ทำอยู่ที่แซบที่ Newcastle ครับ
ตำแหน่งอะไร
เป็นตำแหน่งเหรอผมก็ทำเป็นเชฟผัดครับเพิ่งจะเรียนรู้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำ
ผัด
มาเป็นสายนี้ด้วยเพราะ ผมทำสายซูชิ ซูชิเป็นบุฟเฟ่ซูชิแล้วก็ มาทำที่ร้านครัวจีนก็เป็นบุฟเฟ่จีน แล้วก็ได้เริ่มเรียน skill เชฟต่างๆก็พอมีประสบการณ์ครับ
แต่ก่อนหน้าที่เราจะมาทำงานพาร์ทไทม์นี่ คือทำอาหารเป็นนะครับมาก่อน
ถามว่าทำอาหารเป็นไหมไม่เป็นเลยนะ
มาเรียนรู้ที่ร้าน
มาเรียนรู้ที่ร้าน
ก็คือเหมือนเรามาคลุกคลีกับเขาไป
เรียนรู้ด้วยใช่ ใช่เราอาศัย เรียนรู้ด้วยการ ไปเรียนจากการที่ทำงานด้วยแล้วก็ดูช่อง
อืม
YouTube ไปด้วยครับ
อืม
ถามว่าเขาทำยังไงทำให้มันดีที่สุดเขาทำยังไงให้มันสวยแล้วก็ คือประสบการณ์ชีวิตนะครับมันไม่ได้หาได้ด้วยใครมันหาได้ด้วยตัวเอง
พอยิ่งอยู่นานไปเหมือนมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเราพัฒนา
ใช่ครับมันชินมันเริ่มชินมันเริ่ม ทำให้เรารู้สึก ปรับตัวได้ในณตอนนั้นนะ
นี่ทำงานกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ
วันหนึ่งก็8 ถึง 9 ชั่วโมงครับ
8-9 ชั่วโมงทำกี่วันครับต่อสัปดาห์
ทำ4 วัน5 วันครับ
5 วันนี้รายได้พอจะบอกไหมเอาเท่าที่สะดวก
รายได้ก็เป็นรายชั่วโมงอย่างที่ทำได้มากที่สุดก็คือ500
ต่อวีค
ต่อวีคครับ500 ปอนด์ครับ
500 ปอนด์ต่อวีค
ร้านไหนที่ทำแล้วเราสบายใจเราก็ทำ มันไม่ได้อยู่ที่เงินทุกอย่าง
อืม
มันอยู่ที่ความสบายใจของเราที่เราทำไปแล้วเราสบายใจเราก็ทำ มองย้อนกลับไปแล้วมันก็ภูมิใจอะพี่จากจุดจุดหนึ่งที่เด็กคนนึงอะมาจากไทยอะไม่มีความรู้ พูดก็ไม่ได้ ทำกับข้าวก็ไม่เป็น แต่เรามาอยู่จุดที่แบบว่าเราดูแลตัวเองได้ เรายังพัฒนาไปอีกไกลได้อะพี่ เราก็ภูมิใจจุดนี้นะ สำหรับตัวผมเองนะ อาชีพที่ผมภูมิใจก็คืออาชีพนี้ผมก็มีอาชีพที่เคยทำก็คือช่างตัดผม เป็นของแม่ แม่ก็เปิดร้านตัดผม แต่ มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเป็นจริงๆผม
ก็เป็นทางของตัวเอง
ใช่ใช่ครับพี่ ซึ่งผมเลือกที่จะทำ อาชีพนี้ มันดูแลตัวเองได้อะพี่ไม่ต้องเดือดร้อนใคร สบายใจ <laughs> สบายใจ สำหรับคนไทยที่อยากมาหาประสบการณ์ต่างแดนนะครับผมขอสนับสนุนให้ทุกคนกล้าที่จะเดินออกมา เพื่อจะทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำก็แล้วแต่ในอนาคตซึ่งจะมาเป็นผลดีกับตัวคุณ ผมขอสนับสนุนทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน กล้าเดินครับกล้าหลุดกรอบมันออกมาชีวิตไม่ได้อยู่ในกรอบตลอดขอให้คุณมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง คุณก็จะอยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจและภาคภูมิว่าวันหนึ่ง เคยมาเหยียบต่างแดนและเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่นี่ก็เปิดโอกาสให้สำหรับทุกคนนะครับที่จะอยากหาประสบการณ์ และอยากมี challenge ในชีวิตของตัวเอง It will change your life forever. Trust me.
ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ ขอให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้ด้วยดี ดูแลตัวเองครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ รักครับ เป็นกำลังใจให้คนไทย รักคนไทย สู้ๆครับ